คุณและเขานะคะคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอทรายทำนายไพ่ยิปซีอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์จะพาเพื่อนๆมา pick a card ในหัวข้อที่ว่าคุณและเขานะคะ คาดหวังอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจารย์มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามกองกองที่หนึ่งกองที่สองแล้วก็กองที่สามนะคะ ตั้งจิตให้ดีๆนะคะ นึกถึงเขาคนนั้น แต่ต้องบอกก่อนว่าพลังงานในคลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานดวง รวมนะคะ ดวงรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ อาจจะสลับตัวตนระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันที่กองที่หนึ่งกันจ้า อาจารย์จะเปิดทั้งพลังงานของเขาแล้วก็ของคุณนะคะ มาดูพลังงานของเขากันก่อน ห้าถ้วย คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคน ธาตุน้ำราศีมีนราศีกรกฎหรือว่าราศีพิจิกก็ได้นะคะ ห้าถ้วยพลังงานของเขาทำไมเขารู้สึกเศร้าล่ะ The Tower คุณมีการทะเลาะกับเขาหรือเปล่า อืม เขารู้สึก broken รู้สึกแบบ เหมือนเสียใจรู้สึก รู้สึก มันถึงจุดจบ มันถึงการระเบิด มันถึงการแตกร้าวนะคะ อืม มันถึงการแตกร้าว หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญ Wheel of Fortune เนี่ย เออ เขามี ทำไมเขามีความเปลี่ยนอ่ะ เขามีความคิดที่เปลี่ยนไป สามดาบ เขารู้สึกเจ็บปวดอะค่ะ สิ่งที่เขาคาดหวัง เขาและคุณคาดหวัง สิ่งที่เขาคาดหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยนะ อืม เขาอึดอัด แปดดาบ พลังงานของเขานะคะ มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความอึดอัด ความ ความ ความเสียใจนะคะ พลังงานของเขาเนี่ย มันดูอัดอั้นเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคาดหวังคือ Wheel of Fortune กับหนึ่งเหรียญขึ้นมาให้แล้วนะคะ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ นะคะ การเปลี่ยนแปลงของเขาอาจจะเป็น ถ้าให้พูดตรงๆ หรือแรงๆ ก็อาจจะเปลี่ยนคนใหม่ไปเลย หรือเปลี่ยนความสัมพันธ์ไปเลยนะคะ อาจจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ไปเลย ก็ได้ เดี๋ยวอาจารย์ขอ เปิดดูว่าเขาอยากจะเปลี่ยนอะไรกัน พระราชินีถือดาบ The Magician โอเค เหมือนเขา เขาก็ยังอยากจะพูดคุย ให้เข้าใจให้เคลียร์ก่อนนะคะ จริงๆมองว่าเขาอยากจะเปลี่ยนความสัมพันธ์อะแต่เขาก็ยังตัดคุณไม่ขาดอะเขายังรักคุณอยู่มากๆ เขา เขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่มากๆเลย แต่ว่าด้วยเหตุผลกลใด เรายังไม่ได้ดูฝั่งของคุณนะคะ ทำไม เรายังไม่ได้ดูฝั่งของคุณนะคะ ว่าทำไมเขา ถึงเจ็บปวดได้ขนาดนี้ คุณมีการทะเลาะอะไรกัน มันเหมือนมีการทะเลาะ ไม่เข้าใจกัน ต้องดูว่าคุณมีฝั่งคุณมีมือที่สามหรือเปล่า อ่ะ ทีนี้มาดูความคาดหวัง นะคะ ของคุณ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ The Empress โอ้ <coughs> พระราชาถือไม้เท้า แปด ถ้วย Judgment เจ้าชายถือ ไม้เท้า ความคาดหวังของคุณนะคะ เอาตัวคุณก่อน ตัวคุณน่ะทำตัวเป็นเจ้าแม่เลยนะ ควบคุมทุกอย่าง ก็มองดูแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องของมือที่สาม เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวคุณน่ะน่าจะเป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการ วางแผน เป็นนางพญาพ่อพญาควบคุมชีวิตเขาไปซะทุกอย่าง นะคะ ตัวคุณคิดว่าตัวคุณทำถูก คุณวางแผนมาทุกๆอย่าง แต่คุณอาจจะใช้สมอง <coughs> ในการกำหนดความรักหรือชีวิตรักหรือการดิวกับคนคนนี้มากเกินไปนะคะ แล้วคุณก็มองว่าถ้ามันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ คุณพร้อมที่จะเดินหันหลังออกไป ถึงคุณจะรู้สึกรักเขา นึกถึงเขาคิดถึงเขา รู้สึกว่าฝั่งของเขาน่ะจะรักแล้วก็แคร์คุณ มากๆกว่าที่คุณแคร์เขานะคะ ความคาดหวังของคุณก็น่าจะเป็นการที่ให้เขาเนี่ยอยู่ในโอวาท อยู่ในระบบในระเบียบ อยู่ในตามแผนการของคุณ แต่ตัวเขาอ่ะลึกๆอ่ะถามว่าเขาอยากทำไหม เขาก็อยากทำตามนั้น แต่เขามีความอึดอัดมากๆ แล้วเขาก็พูดไม่ได้นะคะ ความคาดหวังของเขาอ่ะ หวังสักเสี้ยวหนึ่งนิดหนึ่งหนึ่งเหรียญเนี่ย นิดหนึ่งที่คุณเนี่ยจะพูดคุยกับเขาหรือเปิดโอกาสให้เขาพูดบ้าง เออ นะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ บางทีทุกๆความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามันมีใครเป็นใหญ่มากเกินไปนะคะ อีกฝั่งหนึ่งมันก็ไม่สมดุลเนาะ เขาก็อาจจะโอเคแหละ เพราะเขารักเรา เขาถึงยอมเรานะคะ แต่สักวันหนึ่งมันจะโบรกเคน มันจะแตก มันจะหักนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อทำความรักนะคะ ให้มันมีความสมดุลกันดีกว่าเนาะ นี่คือสำหรับกล่องที่หนึ่งนะคะ เรามาดูกองที่สองมาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะกองที่สอง The Lover ขึ้นมาเลยจ้า The Lover คน <coughs> คนนี้อาจจะเป็นคนราศีเมถุนก็ได้นะคะ สามถ้วยค่ะ พลังงานโอเคนะ พระราชาถือถ้วย อัศวินถือดาบจ้ะ The Emperor หกดาบ สิบดาบ โอเค พลังงานของเขาถือว่าดีมากๆนะคะ ดีมากๆ พลังงานของเขา เขามีความรักให้กับคุณมากๆนะคะ สิ่งที่เขาคาดหวังนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาครั้งนี้ หรือว่าต่อไปนี้นะคะ ก็คือเขาคาดหวังให้คุณนะคะ คือคนที่อยู่กับเขาแบบเพื่อน ไม่ไม่ได้หมายความเป็นเพื่อนนะ หมายถึงว่าเข้าอกเข้าใจกันคุยกัน คนรักในแบบเป็นเพื่อน เอ่อ ยอมรับซึ่งกันและกันได้ในทุกๆเรื่องนะคะ เป็นคนรักที่สามารถที่จะวิ่งฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันได้ แล้วก็มั่นคงนะคะ ค่อยๆพัฒนาเนี่ย มีการพัฒนาหกดาบ ก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ เขาคาดหวังว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันจะพัฒนาและก้าวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สิบดาบ เขารักคุณ เพราะฉะนั้นเขาหวังว่าคุณจะรักแล้วก็ซื่อสัตย์ ความคาดหวังไม่มีอะไรแอบซ่อนในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาให้คุณร้อย อ่าในอ่าพูดตรงๆเขาให้คุณร้อยเขาก็คาดหวังว่าจะได้กลับมาหนึ่งร้อยเช่นเดียวกันนะคะ เขาเชื่อว่าไม่มีอุปสรรคใดจะ ทำลายความรักได้นะนอกจากความไว้เนื้อเชื่อใจนอกจากตัวของคุณและเขาที่จะไม่มีอะไรแอบซ่อนกันไว้นะคะ นี่แหละ มาดูความคาดหวัง ของคุณ The Death ค่ะ The Death <coughs> The Death ว่ะ The Strength อาจารย์ไม่ขออ่านหัวกลับเนาะ The Strength ค่ะ The Death The Strength อ่ะ หล่นมาสองใบ โอเค สองดาบ ห้าเหรียญ โอ้ หนึ่งดาบ จริงๆพลังงานของคุณนะคะ ก็คล้ายๆกันกับเขา พลังงานความคาดหวังของคุณและเขานะคะ ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกัน คุณก็หวังว่าเขาจะเป็นจุดเริ่มต้น เป็นคู่ของ The Strength เป็นคู่ที่ขาดกันไม่ได้ เหมือนราชินีกับสิงโตตัวนี้ เป็นคู่ที่คนหนึ่งอาจจะมีพลังอำนาจมากกว่าหน่อยนะคะ ในการควบคุมนะคะ จริงๆคุณก็อาจจะเป็นคนที่อยากจะได้พลังอำนาจนี้ก็ได้ เป็นการเริ่มต้นนะคะ คุณอยากให้เขาเป็น เป็นความเริ่มต้นของคุณนะคะ หรืออยากให้เขาอยู่ในโอวาทของคุณก็ได้นะคะ สองดาบ คุณก็คิดเหมือนเขาแหละเนาะ อยากให้มันชัดเจน เขาก็อยากให้ไม่ให้มีอะไรเปิดเผย แต่บางทีอ่ะ เหมือนคุณมีอะไรกังวลหรือว่าลังเลอยู่ คุณก็คือไม่อยากจะลังเลนะคะ คุณไม่อยากจะลังเลในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็คุณไม่อยากจะให้มีปัญหาเรื่องเงินด้วยนะ ในความสัมพันธ์นะคะ คุณก็ไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องเงินด้วย แต่ว่า ความคาดหวังของคุณ คุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นนะ The Death หนึ่ง หนึ่งดาบ การที่จะเริ่มต้นอะไรต่างๆนะคะ ไปกับเขานะคะ คุณก็คงจะไม่ยอมแพ้เหมือนกัน แต่เขาอะ มองว่าเขาอะค่อนข้างที่จะสู้ ไปมากกว่าคุณ เขาให้หนึ่งร้อย เขาอยากได้รับหนึ่งร้อย เขาให้คุณหนึ่งร้อย แต่คุณนะคะ คุณยังมีกั๊กนะ เพราะมีสองดาบ คุณยังมีความกั๊ก ความผิดหวัง ความเสียใจ เอ่อ หรือว่าการเข้ากันไม่ได้นะคะ คุณก็ยังมีความกั๊ก สอง สองดาบเนี่ย คุณยังมีความกั๊กความรู้สึกไว้ ไม่ได้ให้เขาร้อยนะคะ แต่พลังงานก็คล้ายๆกัน คาดหวังไปในทิศทางเดียวกัน ว่าชีวิตรักมันจะดีขึ้นนะคะ อืม ชีวิตรักมันจะดีขึ้นนั่นเอง นี่คือสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ โอเค มาดูคนที่เลือกกองที่สามกันจ้า สามเหรียญค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุดินราศีมังกร ราศีพฤษภนะคะ หรือว่าราศีกันก็ได้นะ สามเหรียญ อืม พลังงานดีนะ สามเหรียญ หกเหรียญ เดวิล เจ้าชายถือไม้เท้า Lover The Sun โอ้ พลังงานสดใสมากนะคะ สิบเหรียญ โอ้ย กองนี้นะคะ ไม่ต้องพูดเยอะเลย เขาหวังที่จะให้คุณนะคะ เป็น มาเป็นครอบครัวเดียวกับเขา มาเป็น เขารักคุณแน่นอน แล้วตอนนี้เขาก็วางแผนนะคะ วางแผน เอ่อ การพัฒนาชีวิตอาจจะไปถึงการแต่งงานมั่นหมายนะคะ ไปถึงการแต่งงานมั่นหมายเนาะ มีการวางแผนอะไรต่างๆ เขาค่อนข้างที่จะลุ่มหลงคุณเลยแหละนะคะ เขาคาดหวังนะคะว่าเนี่ยหก หกเหรียญคุณจะรักเขาเท่ากับที่เขารักคุณ เป็นคนที่มาคอยเกื้อหนุนกันนะคะ เป็นคนที่คอยคิดคิดคิดถึงกันตลอดเวลาความรักครั้งนี้นะคะ เหมือน The Sun เป็นความรักที่สุขสว่าง ความรักที่อบอุ่น ความรักที่เปล่งประกาย เปล่งแสงนะคะ เหมือน The Sun อ่า นี่คือความคาดหวังของเขานะคะ เขาคาดหวังไปถึงเรื่องการใช้ชีวิตคู่ครอบครัว เขาคาดหวังว่าจะพาคุณเข้าไปแนะนำหรือว่ารู้จักให้ รู้จักกับครอบครัวเขานะคะ เขาวางแผน เขามุ่งมั่น อืม เขาวางแผนเขามุ่งมั่นมากๆนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ ความคาดหวังของคุณ The Emperor สี่เหรียญ High Priestess Hierophant โอ้ สี่ไม้เท้านะคะ ความคาดหวังของคุณก็ไม่ได้ต่างจากเขานะคะ The Emperor คุณต้องการความมั่นคง คุณต้องการความรักที่เป็นในแบบผู้ใหญ่ ความรักที่ชัดเจน High Priestess คุณต้องการความรักที่อยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน เป็นความรักที่แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของความหึงหวง คือบางครั้งเนี่ยตัวคุณเองด้วยนะคะ ที่หึงหวง เอ่อ มีความหึงความหวงความคาดหวัง คุณต้องการ เอ่อความสัมพันธ์ที่มันถูกต้องถูกต้องตามศีลธรรม แล้วก็เข้าสู่ประตูวิวาห์เช่นเดียวกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นก็มองว่าทั้งคุณและเขานะคะ มีความคาดหวังไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ไม่ได้มีจุดแตกหักหรืออะไร แล้วก็มีความรักที่มั่นคงให้แก่กันนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เจอคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ความรักสมหวังทุกๆคนค่ะ